เลย
อือหือ อร่อยมากเลยหน่อไม้ย่าทำมาให้เนี่ย
อร่อย
อืม เอากินกินคายทีนี้
เอากินเลยกินเลย
เอา
มันจะได้หอมหอม
เออ
เออ
อืม
โอ้ย
โอ้เก่งจังเลยเด็กอะกินทุกอย่าง เออ กินเป็นด้วย เออ
เออกินหน่อไม้จั่วจั่วเลย
อืม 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 อร่อยจังเลย หน่อไม้ เออ กินขาไหมลูก
เอากินขาหน่อยกินขาหน่อย
เออ
เออ
เออ กัดไปทุกอัน อือโอ้โหเสียง กัดนะอืออือ อืออร่อย อืม อืม
อร่อยไหม อร่อยไหมกินขาดดิ
<laughs> อืม
อร่อยไหมลูกอร่อย